รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้เราพบกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ บ่ายโมง 40 นาทีเศษๆเป็นต้นไปครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาสาระที่ น่ารู้เป็นประโยชน์ ก็อาจจะไว้ ดูได้ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยไปไกลขนาดไหนแล้วนะครับ อย่างกรณีของคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ ได้เจอภาวะตาเขตาลอยอะไรเนี่ยครับ ตั้งแต่ ยังเล็กเลย คือเจ้าตัวก็สังเกตมา แล้วก็ต้องทนอยู่กับภาวะเนี่ยไม่ว่าจะมองกับใครคุยกับใครเนี่ยนะไม่กล้าสบตา เพราะว่าเหมือนกับว่ามี ปมด้อยอยู่ในตัว นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องทนทุกข์น่าเห็นใจครับ แต่สุดท้าย อายุ เข้าไป 20 กว่าปี ก็ ยอมที่จะตัดสินใจ ผ่าตัดขจัดปัญหาเลย ผลออกเป็นยังไงติดตามจากน้องเติ้ลที่มาให้ข้อมูลกับเรา ซึ่ง วันนี้เป็นข้อมูลที่โรงพยาบาลสุขุมวิทส่งมาเพื่อให้ ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับประโยชน์ แล้วก็นำไปบอกเล่าให้กับใครที่เขาเกิดปัญหาเช่นเดียวกันนี้ ติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอได้เลยครับ
ต้นเริ่มสังเกตตั้งแต่อายุ 11 นะคะ คือเวลาเราจ้องวัตถุสิ่งของระยะไกลหรือใกล้อะค่ะ ตาเราก็จะเขออก แต่บางทีเนี่ยพอเรามองปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้สังเกตคือคนรอบข้างจะเห็นไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพี่น้องอะค่ะ เขาก็จะชอบทักว่าทำไมตาเราถึงเขออก ก็เป็นมานานแล้วเหมือนกันค่ะ ประมาณสัก 16 ปี ไม่รักษาอะไรเลยก็คือปล่อยเลยตามเลยจนกระทั่งประมาณสักอายุ 25 เราก็เริ่มหาข้อมูลตาเขเนี่ยสามารถรักษาได้โดยวิธีใด หนูก็เลยได้ข้อมูลชัดเจน แล้วก็เจออาจารย์ที่เก่งที่เขาสามารถตรวจวินิจฉัยเราเบื้องต้นว่ามันรักษาได้นะ เบื้องต้นก็คือแพทย์ก็จะให้วัดสายตา แล้วก็วัดความดันตา หมอเขาก็จะมีวิธีการตรวจเบื้องต้นเพื่อที่จะรักษา ก็มีอุปกรณ์แบบเหมือนมองซ้ายมองขวา แล้วก็มี กล้องอะค่ะที่เขาส่องเทคโนโลยีพวกนี้ก็คือทันสมัยแล้วก็สามารถใช้ในการวินิจฉัยได้ดีมากหมอก็วินิจฉัยเลยบอกว่าเป็นตาเขและร่วมด้วยกับตาลอยวิธีการรักษาหมอบอกว่าผ่าตัดจะได้ผลมากกว่าตอนนั้นคือหาข้อมูลมาประมาณ2ปีหมอที่จะผ่าตัดเนี่ยเราแบบเป็นเฉพาะทางเราก็เลยมีความมั่นใจก็เลยตัดสินใจที่จะผ่าตัดหลังจากการผ่าตัดนะคะต้นสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ว่าจะมองในระดับตรงหรือระดับมองข้างหรือเอียงข้างคือมองได้ปกติโดยมองไม่ออกเลยว่าเป็นตาเหล่หรือตาเขซึ่งเราพูดกับผู้คนเนี่ยเราสามารถจ้องตาผู้คนได้ในระดับตรงแล้วก็สามารถมองการสบตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความมั่นใจมากขึ้น
เห็นไหมครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับน้องเติ้ลที่สามารถหลุดพ้นจากไอ้ความอึดอัดใจที่พกเอาไว้มาเป็นเวลานานถึงวัย 20 กว่าปีแล้วนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่โรงพยาบาลสุขุมวิทขอยกขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยสามารถที่จะช่วย แก้ไขภาวะอาการอย่างที่น้องเติ้ลเจอมาแล้ว ส่วนว่า รายละเอียดเป็นไง พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีคุณหมอจากโรงพยาบาลสุขุมวิทมาเล่าให้ฟังครับ ท่านกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาวะตาเหล่ตาเขซึ่งโรงพยาบาลสุขุมวิทก็ได้นำมาให้ท่านได้ติดตามทราบกันว่า มันสามารถแก้ไขได้ครับแต่ก่อนที่จะไปดูว่าแก้ไขยังไง โรงพยาบาลสุขุมวิทก็ได้ให้คุณหมอภิยดายศเนืองนิตย์นะครับแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านจักษุแพทย์นี่แหละครับและเป็นผู้ชำนาญการทางด้านของโรคตาเขในเด็กอีกด้วยมาให้ข้อมูลที่มาที่ไปติดตามกันไปก่อนเลยครับ
โรคตาเขเนี่ยก็คือเป็นโรคที่มีภาวะที่ตาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลางอะค่ะในการมองสาเหตุของตัวโรคเนี่ยก็คือมีหลายอย่างนะคะขึ้นอยู่กับว่าเป็นตาเขชนิดไหนแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเป็นความผิดปกติที่กล้ามเนื้อตาอาจจะมีแรงตึงที่ไม่เหมาะสมไม่ balance กันก็เลยทำให้ตาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ผิดปกติแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยโรคตาเขบางส่วนเนี่ยก็เกิดจากความผิดปกติที่ตัวสมองซึ่งสมองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ส่งกระแสประสาทมาควบคุมกล้ามเนื้อตาอีกทีนึงค่ะการวินิจฉัยหรือว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในการตรวจโรคตาเขโดยทั่วไปเรามักจะใช้อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการตรวจวัดมุมเหล่ซึ่งก็จะวัดด้วยตัวปริซึมซึ่งปริซึมเนี่ยก็จะวัดขนาดของมุมเหล่ว่ามีตัวเลขมุมเหล่อยู่ที่เท่าไหร่แต่นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญในการตรวจตาก็คือต้องประเมินเรื่องของการมองเห็น ว่าตาทั้งสองข้างเนี่ยมีการเห็นที่ปกติหรือไม่ ตัวโครงสร้างดวงตามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า อย่างเช่นมีต้อกระจกหรือเปล่า รวมไปจนถึงตรวจดูว่ามีค่าสายตาผิดปกติไหม อย่างเช่นมีสายตายาว สายตาสั้น หรือว่าสายตาเอียงหรือเปล่าค่ะ นอกจากการตรวจโครงสร้างตาแล้วเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องซักประวัติเพื่อที่จะประเมินว่าทางระบบประสาทมีความผิดปกติอะไรด้วยหรือเปล่าค่ะค่ะสำหรับเรื่องการรักษาโรคตาเขสำคัญที่สุดก็ต้องดูว่าเรื่องตาเขนี้เป็นตาเขชนิดไหน โดยทั่วไปเนี่ยเราก็มักจะพิจารณาการรักษาในกลุ่มที่ไม่รุนแรงไม่ต้อง invasive ต่อตัวผู้ป่วยก่อน อย่างเช่นตรวจหาภาวะความผิดปกติ มีภาวะต้อกระจกผ่าตัดแก้ไขได้ไหม มีภาวะค่าสายตาที่ใส่แว่นเราช่วยได้หรือเปล่านะคะ อย่างเช่นโรคตาเขเข้าในบางชนิดเนี่ยที่มีภาวะสายตายาวร่วมด้วยเนี่ยค่ะ การใส่แว่นก็จะช่วยเป็นการรักษาโรคตาเข ตาเขบางชนิดเนี่ยการปิดตาก็จะช่วยทำให้มีการควบคุมตาเหล่ได้ดีขึ้น รวมไปจนถึงขนาดของมุมเหล่ก็เล็กลงค่ะ อย่างเช่นโรคที่เป็นตาเขออกชนิดเป็นหายๆค่ะ การปิดตาประมาณ 3 ชั่วโมงต่อวันก็อาจจะช่วยทำให้มีการควบคุมดีขึ้น ถ้าทำวิธีดังกล่าวแล้วไม่สำเร็จเนี่ยปัจจุบันการทำผ่าตัดก็ได้ผลการรักษาค่อนข้างดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เป็นตาเหล่ที่เกิดภายหลังไม่ได้เป็นมาตั้งแต่แรกคลอดสำหรับการป้องกันโรคตาเขก็จะพบว่าบางสาเหตุเนี่ยอาจจะสามารถป้องกันได้ เราพบว่าอุบัติการณ์ของการเกิดโรคตาเขเนี่ยจะพบบ่อยในเด็กที่มีภาวะคลอดก่อนกำหนด หรือว่าเด็กที่มีน้ำหนักตัวแรกคลอดผิดปกติ รวมไปจนถึงคุณแม่ที่ระหว่างตั้งครรภ์มีการสูบบุหรี่ค่ะ เหล่านี้ก็อาจจะสามารถป้องกันได้ หรือว่าภาวะตาเขที่อาจจะเกิดจากความผิดปกติของค่าสายตา มีสายตายาว หรือสายตาสั้นที่ไม่ได้รับการแก้ไข เหล่านี้หากนำเด็กมาใส่แว่น ภาวะตาเขก็อาจจะได้รับการแก้ไขไปค่ะ แต่ในส่วนของความผิดปกติของตาเขที่อาจจะเกิดจากโครงสร้างตาที่ผิดปกติเหล่านี้ก็ป้องกันไม่ได้ค่ะ แต่สามารถตรวจพบวินิจฉัยและรักษาได้
ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าความก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็ทำให้มี อุปกรณ์การแพทย์ที่นำมาใช้ในการตรวจวัดได้แล้วในที่สุดก็สามารถผ่าตัดได้เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นแรงตึงที่เกิดจากกล้ามเนื้อตรงนั้นตรงนี้อะไรของสายตาเนี่ยนะครับคุณหมอมีความชำนาญในการที่จะดำเนินการตรงเรื่องนี้เพื่อจัดให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดวงตาก็กลับมาอยู่ในสภาพที่ไม่มองแล้วเหลซ้ายเหลขวาเหมือนอย่างที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาตั้งแต่ในเยาว์วัยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รักษาได้อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับตัวอย่างของคนที่เขาเคยอึดอัดกับภาวะตาเข มาหลายปีเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับการบำบัดรักษาจนกระทั่งกลับมาเป็นปกติน่ายินดีตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเอาไปบอกเล่าให้กับคนที่สนิทสนมอาจจะเคยเจอปัญหาอย่างนี้แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะไปรักษาไม่รู้วิธีรักษาก็จะได้รับรู้ไปแก้ไขกันครับขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอจากโรงพยาบาลสุขุมวิทในวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ